อ่ะ สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ อยู่กับช่องบ่าวก๊อตศรีสะเกษครับ อ่ะ อัปเดตอีกหนึ่งคลิปครับสำหรับค่ำคืนนี้ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณ จะเที่ยงคืนนะครับ ช่างก็ทำสีอยู่ครับ ยังไม่เลิกงานครับ กำลังแกะ กระดาษกาวนะครับ ก็ ทำสีเสร็จก็จะ ประมาณนี้นะครับ พวกนี้ก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นอะไรนะครับ ก็ทำสีนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ประกอบนะครับ อ่า ก็สีก็จะประมาณนี้ครับ ตัวจริงเงากว่าก็เงากว่าในวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้เปิดไฟมันจะมืดๆหน่อย ดูความเงา ก็จะเงาเลย ทำสีเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ
เอาไงครับ
เอาว่าไงครับช่างครับ
เป่าครับเป่าครับ
อ่ะ นี่นะครับ ทำสีเสร็จก็ กำลังแกะ กระดาษกาวนะครับ สีฟ้านะครับ ช่วงล่างเหลืองเลมอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ เป็นอะไรนะครับ ที่ทำสีไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เริ่มประกอบนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดู โอ้ย ย้อนแสงมา <coughs> ตัวจริงเงานะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟก็เปิดไม่เยอะ ก็จะมืดๆหน่อยครับ ว่าไงครับช่างครับ
ตรงนี้รอบมาครับ
รอบมา มาแล้ว นอนตีไหน
ตีสามครับ
ตีสาม อ๋อ งานเงาเงาเนียนๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวประกอบอะไรเสร็จเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ